สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาประกอบโมเดลของ tamiya ตัวนี้จะเป็นเรือยามาโตะสเกลหนึ่งต่อเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับ ในส่วนของป้อมปืนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจาะรูนะครับเพื่อใส่ปืนกลด้านบนป้อมปืนนะครับ ในส่วนของตัวเรือเนี่ยเราก็จะเจาะรูเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสีดาดฟ้าเรือเนี่ยผมจะใช้เป็นสีเบอร์ เอ็กซ์ เอฟ เจ็ดสิบแปด นะครับ ผมจะใช้เป็นสี เอ็กซ์ เอฟ ห้าสิบสาม นะครับในการทำสีเรือครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเคลือบกันนะครับ โดยสีที่ใช้เนี่ยก็ยังจะเป็นสีเคลียร์ตัวเดิมเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำคราบสีดำกันนะครับ โดยผมจะใช้สีอะคริลิกเนี่ยผสมกับน้ำเปล่านะครับ ให้มันเจือจางลงแล้วเอามาทาที่ตัวเรือครับ จากนั้นครับใช้คัตเติ้ลบัดจุ่มน้ำนะครับ เช็ดคราบส่วนเกินออกครับ ให้เหลือไว้พอประมาณนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยามาโตะหนึ่งต่อเจ็ดร้อยของค่าย tamiya ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับวันขึ้นปีใหม่นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ช่วงนี้โควิด สิบเก้า กลับมารอบสองแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ